สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับ อุดรธานีนะครับ หลังจาก กลับมา จากมุกดาหารนะครับ ก็ได้จอดข้างทางนะครับ เป็นอะไรนะครับ มาดูกันมารอลุ้นกันนะครับ รถเป็นอะไรเนาะ จอดพักข้างทางเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าจอดทำอะไร ไอ้แน่เห็นไหมครับไข่นะครับ จอดกินไข่ไข่ปิ้งนะครับ จอดกินไข่ปิ้งน้ำหิวข้าวน้ำข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยนะครับ ตอนนี้จอดกินไข่ปิ้งนะครับ เติมพลังนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็ถึงไอ้อำเภอหนองสูงแล้วนะครับหนองสูง แล้วจอดเติมพลังนิดนึงนะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ MU NINE Channel นะครับ หมดไปแล้วสองครับ เดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่งนะครับ ข้าวแลงนะครับข้าวเย็นข้าวเย็น ซื้อมาจาก งานเนี่ย นี่แหละครับ งานกาชาดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปอกเปลือกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกที่สามนะครับในลูกที่สาม บรรยากาศดีๆนะครับ งานนี้ก็เกือบจะตีหนึ่งแล้วไปถึงอุดรก็น่าจะเกือบตีสามนะครับ ก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ เป็นกำลังใจนะครับ ก็ได้ดูผ่านไลฟ์สดช่องลุงจิมมี่เนาะก่อนจะกลับ ก็มี เอฟ ซี นะครับ ถามข่าวข่าวนะครับ ว่าจะกลับถึงตอนไหน เราขับไปเรื่อยก็ถึงนะครับ อุดรไม่ไกลนะครับ อุดร ไม่เกินตีสามนะครับ ถึงแน่นอน โอเคนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับก็เป็นการอัปเดตการเดินทางเนาะ เราจอดกินไข่ปิ้งก่อนนะครับ หิวข้าวนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ